สวัสดีครับ ผมพี่หมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับ ความสว่างของจอภาพ และปรับสีและปรับแสงนะครับของเครื่องเล่น ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC นะครับ มีขนาดทั้ง 6.95 นิ้วแล้วก็ 10 นิ้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำ ตัวเป็นตัว 10 นิ้ว แต่ว่าวิธีการก็คือมันเหมือนกันนะครับ วิธีการปรับความสว่างของจอนะครับ ในกรณีที่ จอมันสว่างมากเกินไปหรือเข้มมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้นั่นก็คือวิธีการคือเลื่อนจาก แถบบนลงมานะครับ แล้วก็จะมาเจอ ช่องสี่เหลี่ยมที่มีรูปคนนะครับ อยู่ฝั่ง ขวามือด้านบนให้แตะเข้าไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามา ปรับความสว่างนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับความสว่างได้ตามใจต้องการนะครับ ส่วน การปรับ สีและแสงนะครับ และความเข้มก็จะเข้ามาที่ตัวตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็เข้ามาที่ตัวการแสดงผลนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะมาปรับความสว่างแล้วก็ความเข้มนะครับ แล้วก็ปรับสีได้นะครับ ตัวนี้ก็ ปรับได้แล้วแต่ความชอบนะครับ ความชอบของแต่ละบุคคลบางทีก็อาจจะชอบแสงมากหน่อย หรือชอบสีมากนิดนึงอะไรประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการปรับจอภาพนะครับ ของเครื่องเล่น Android ยี่ห้อ Sirocco นะครับ